ลูกหน้าลูกตา อย่าโดนแผล ลูกเอาดอกบัวลูกด้วย ดอกบัวสูงๆนะ
ให้ขวัญเติมให้ด้วยเป็นถึงมาลองดู
ลาดหัวไม่ได้ โอเซเซเซนังนาโคตังเตข้าพเจ้าขออุทิศข้าพเจ้าเรามาเข้าเฝ้าข้าพเจ้าเป็นถึงบุญกระปนเรื่องการ วัดประโลกวันนี้เอง ขอเชิญบรมครูเวทมนต์ครูรักครูประจำ นะ หมอถูกหมอยาหมอเวทหมอมนต์หมอคาถา นั่นแหละองค์บรมแพทย์ ที่มีความ จะถูกกูแล้วนะ อิเดนะปะระหะปะระอิเดกตรุปยะกระโอมพโยตระภูมิ ปัตตโรปรโทอัญเชิญพระลาเสด็จมาเป็นสักขีพยานในประทานพร โอ
อาบน้ำเอาของออกก่อน
มธรรมมหาพมังปปรัตเนี่ยแพทย์ธรณีคงคาพระเพลิงพระพายเป็นสวมพระเป็นจำปา
มีโดนของ โดนหน้า
จงมาประสิทธิ์ประสาทประพรชัย
โดนหน้าโป๊
โอ้เกิดโดนหน้าเลย
โดนของพี่
สามแล้วค่ะ
จะทำลายเจ๊จะเริ่มจะบุญเรื่องหัวเจ๊รันจะ มึงเอากับกูเลย เอา ระวังนะ มึงเป็นใครมาจากไหนมาทำลูกหลานกูอ่ะ
กูสนใจมึงไอ้เหี้ย
เอา
กูไม่กลัวมึง
แล้วมึงจะเอายังไงกับกู
กูไม่ออก กูไม่ออกกูไม่ออก
ไม่ออกได้ยังไงมึงมาอยู่กับเขาได้ยังไง
มึง ไป กูไม่ออกกูอยู่กับมันนานแล้ว
เขาเป็นมนุษย์มึงเป็นยักษ์
กู ไม่ออก
ขนยังลุกพี่ตอนนี้ลมดูลมพัด
ไป
นี่ไม่ได้เปิดพัดลมนะพี่ลมพัดนะครับนี่
กูไม่ออกกูอยู่กับมันนานแล้ว
โดนนี่ เป็นอย่างเงี้ยลมพัดเลย
ไปให้หมดนะ
มันโดนของนะพี่ อะไรยักษ์เหรอ
ยะถา ยะถา
ได้ค่ะ
ยันนะหะจะติจะอุรกาการิติมาตา บรหมตาเย
กูไม่ออก
มึงอย่ามาอิทธิฤทธิ์นะ
กูไม่ไป
ช่วยหน่อยช่วย
กูไม่ไป
จับปูจับปู
กูไม่ไปกูจะอยู่
เดี๋ยว ลง
กันเนี่ยไปเด็ก
ตรงนี้ กูจะอยู่ตรงนี้ กูอยู่ตรงนี้นะกูมีความสุข
มึงจะอยู่ตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
ก็ไอ้เหี้ยที่มันแทงหน้าน้องผมนั่นไง
หน้านี่เขียวไปหมดเลยมั้ยเนี่ย
กูมีความสุข
ที่มันทำ
หน้ามันเขียวไปหมดเลย
กูอยู่ตรงนี้
ฮะ
สารเลวมึงทำได้ไหมผู้
มึงเป็นใคร
กู
หญิง
บอกชื่อมาเดี๋ยวนี้
ไม่บอกมึงหรอกกูไม่บอกมึงหรอก
เราน้ำมนต์ในเอาขันมาใส่น้ำมนต์มาเอาที่พรมน้ำมนต์มา
กูไม่บอกมึงหรอกว่ากูเป็นใคร
เอาที่ผมน้ำมันในขันมาได้ขันยังในถังน่ะ
กูจะอยู่ตรงนี้กับมันกูมีความสุขดีเพราะมันสวยกูชอบเพราะมันสวย
สารเลว เอาใกล้อยู่กับผู้หญิง
กูจะอยู่กับมันตรงนี้
มันจะอยู่กับมึงได้ยังไงมึงเป็นยักษ์มึงเขาเป็นอะไร
มันเป็น
กูจะให้พวกมึงพังพินาศกันหมดเลยมึงอย่ามายุ่งกับกู
เอาเดี๋ยวลูกเอาตั้งแต่เท้าหัวจดเลย ลาดไป โดนแผล
กูยอมแล้วกูยอมแล้วกูไม่เอาแล้วกูยอมแล้วกูยอมแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
ไม่เอามึงก็ออกไปเดี๋ยวนี้
สารเลว
ออกไป
แล้ว
มากเลย
แล้ว
โดน
กูไม่เอากูไม่ยอมหรอก
แม่มาทำของใส่ เป็นล่า
มึงไม่ออกได้ยังไงแล้วก็มึงยอมแล้วอ่ะ
กูไม่ กูไม่เอา
เราโดนของผู้ชายที่มาชอบลูกสาวเราแต่ลูกสาวเราไม่เล่นด้วยมันเล่นของใส่ เนี่ยค่ะเอาออกวันที่3แล้วค่ะมันเร็วมากสารเลวมากเลยคนที่เอาพี่ตะไคร้จิ้มแทง
เอามาอีกเอามาอีก
ลูกสาวเรานั่นแหละ
กูจะบอกมึงให้
พอลูกสาวเราไม่เล่นอ่ะมัน
ไม่ใช่ไอ้นั่นหรอกที่ทำมา มันมีมากกว่านั้นที่ทำว่า
ถ้ารู้ เอ็งเจอ ทำกับเขาไปถึงไหนเอ็งเอาอะไรกับเขา
เดี๋ยวลูกเช็ดหน้านะ
ไม่ใช่ไอ้นั้นหรอกที่ทำมันพวกมึงเข้าใจมันผิดนะกูชอบกูชอบ
มึงยังรักมันใช่ไหม
กูไม่อ่ะ
ไงวะ ลาดมันไปลาดเท้าลูกลาดเท้าเลย หัวใจตรงนั้นตรงนั้น
เร็ว พอผู้หญิงไม่รักก็เล่นของใส่เลย แล้วเร็วมาก
ออกให้หมด มีเท่าไหร่ออกมาให้หมด มึงเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรอยู่ที่ไหน ใครใช้มึงมา
กูอยู่แถวนั้นแหละ
ได้ไปอย่าได้มากเอาละ เอาเลย
รีบเอาออกจากที่เลย เอาออกจากที่ไปเลย
เอามาเอาออกมา
เอาออกจากที่ไปเลย
แค่นี้นะครับ